ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ วันนี้เมย์ก็จะพามาเลาะดูเสื้อผ้านะคะ ของสวยๆงามๆกันนะคะ เสื้อลายดอกก็เริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ บรรยากาศนะคะ ตลาดริมน้ำนะคะ ริมน้ำยาม <laughs> ยามสายเพราะว่าร้านจะเปิดสายนะคะ เมย์ต้องอยู่รอนะคะก็มาเดินหาซื้อของตลาดด้วยนะคะ แล้วก็มาชมบรรยากาศริมแม่น้ำด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ถือโอกาสนะคะ ชมของสวยๆงามๆกันนะคะ ไปค่ะ เราเข้าไปเดินดูตามซอยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีหลายซอยนะคะนี่นะคะร้านผ้าไทยก็สวยมากๆเลยนะคะ ชุดไทยชุดผ้าไทยนะคะ หลายดอกก็เริ่มมากันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ไปเดินชมกันนะคะ เดินชมกันนะคะ นี่ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสื้อชมนะคะ เสื้อ ก็ตลาดริมน้ำนะคะ เพื่อนๆค่ะ ริมน้ำปทุมธานีนะคะ ก็ ชมของสวยๆงามๆกันนะคะ ร้านนี้เสื้อลายดอกไม้เอ่อลูกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใครมีโอกาสก็มาเยี่ยมชมนะคะ ตลาด ริมน้ำนะคะ เทศบาลเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็มีทั้งบรรยากาศท่าน้ำนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ตลาดนะคะ ตลาดมีทั้งตลาดสดตลาดเสื้อผ้านะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ของสวยๆงามๆเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเสื้อผ้าลูกไม้นะคะ ชุดลูกไม้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไป ซื้อแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเออไม่ต้องไปตัดแล้วนะคะ มาเดินเลือกชมเลือกซื้อเอาได้ตามใจชอบเลยนะคะนี่นะคะ เสื้อผ้าลายดอกก็สวยมากๆเลยค่ะ ตามมารอชมของสวยๆงามๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เสื้อลายดอกร้านนี้สวยมากๆเลยนะคะ ตลาดริมน้ำนะคะ ท่าน้ำปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ ตลาดริมน้ำนะคะ มีทั้งตลาดสดตลาด เสื้อผ้าของกินของใช้หลากหลายนะคะ แถมยังได้เดินเที่ยวชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเดินดูเสื้อผ้านะคะ ของสวยๆงามๆกันนะคะ ในซอยนะคะ ในซอยด้าน ข้างนะคะ ด้านในนะคะ ของท่าน้ำนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็เดินสบายนะคะ ในร่มนะคะ ตลาดอยู่ในร่มนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสื้อผ้าสวยๆงามๆนะคะ เสื้อผ้าลูกไม้ ก็เมย์ก็มาเดินรีวิวนะคะ ของสวยๆงามๆนะคะ พามาชมนะคะ มีทั้งชุดลำลองนะคะ ชุดเที่ยวชุดลำลองนะคะ ของสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็อยู่ติดกับตลาดนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเปิดสายนิดนึงนะคะ เมย์ก็ต้องอยู่รอ ต้องอยู่รอนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปเลาะเลาะต่อนะคะนี่นะคะ เสื้อผ้านะคะสวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บางร้านก็ยังไม่เปิดนะคะเพราะว่าตลาดเปิดขายทั้งวันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ ตั้งแต่ สายๆนะคะจนถึงเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ บางร้านก็ยังไม่เปิดเลยนะคะ เพราะว่าเมย์มาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็มาเดินริมแม่น้ำด้วยนะคะก็มาแวะดูเสื้อผ้าสวยๆงามๆนะคะมารีวิวเสื้อผ้าสวยๆงามๆลายดอกต้อนรับสงกรานต์นะคะ
อ่า
<laughs> อ่าเพิ่งทานข้าวเหรอคะ
น่า อ้อม
มามารีวิวเสื้อผ้าลายดอกให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยค่ะเนี่ย
บาง อ่ะนี่ไงซ้ายมือนะร้านเรา
<laughs>
ตลอดแนวเลยนะทำได้
ตลอดแถวเลยนะคะนี่นะคะลายดอกสะพรั่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมีทั้ง
น่ะนี่ รีวิว
ของเด็กของผู้ใหญ่นะคะนี่ของเด็กก็นี่นะคะ
ถ่ายเด็กไปด้วยถ่ายเด็กไปด้วย อ่ะเด็กใส่
นี่เด็กน้อยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ใส่ใส่ใส่เสื้อให้ป้าดิป้าจะรีวิวออกงาน้
<laughs> เด็กน้อย นี่นะคะ โอ ยนี่นะคะ
มาใส่เดี๋ยวนี้
นี่นี่รีวิวรีวิว
ดิว ใส่
เสื้อผ้าเสื้อผ้า <laughs> ใส่เล่นสงกรานต์เลยเหรอ
ใส่ให้ป้าใส่ใส่เสื้อสงกรานต์ไม่ได้หรอ มา ใส่ใส่แป๊บนึง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เด็กน้อยนะคะ
ไปพี่ตลอดแนวเลยนะ
<laughs> อ๋อโอ้ลายดอกสวยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เสื้อผ้าลายดอกสวยๆงาม
เอาแล้ววันนี้มามาวันศุกร์วันอาทิตย์มาวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ๆก็แล้วแต่ว่างค่ะพอดีมาดูผักปลอดสารในตลาด
เหรอ อ๋อ มีเราได้ปะ
เดี๋ยวขากลับค่ะ <laughs> ก็ทำคลิปชายน้ำด้วยค่ะริมแม่น้ำเพิ่งเสร็จ ก็เลยมาแวะตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาผัก เดี๋ยวจะเข้าสวนสุขภาพด้วย <laughs> เสื้อผ้าลายดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยๆนะคะ สวยสวยมากๆเลยนี่มันเป็นเหมือนผ้าย่นนะคะแต่สวยนะคะเพื่อนๆค่ะของผู้หญิง เหมือนแขนตุ๊กตาเลยนะคะ ดอกสวยมากๆ ก็สวยนะคะเสื้อลายค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มีทุกรุ่นทุกวัยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะร้านนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะเพื่อนๆค่ะตลาดริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตลาดเทศบาลเมืองนะคะริมน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะเอามาเที่ยวชมกันได้นะคะเสื้อลายดอกค่ะ บรรยากาศลมเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนมีทั้งฝนทั้งลมนะคะ ก็
ผมโตคุย
สวยงามนะคะ ร้านเสื้อแตงโมนะคะเพื่อนๆค่ะร้านแตงโม
นิสัยมันเป็น
ก็เสื้อผ้าสวยๆงามๆนะคะ
มันต้องดัดนิสัยมันมั่ง
บรรยากาศ นี่นะคะ
จะโวยวายไปทำไม
ร้านนี้ก็สวยนะคะ นี่ของผู้ชายก็จะเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ
ไม่ต้องไปให้มันเราไม่ได้เราไม่
พามาเลาะชมนะคะ ตลาดเสื้อผ้านะคะ <chuckles> ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อนๆค่ะลายดอกไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ตัวมันอะตัวมันอะตัวมันต้องอยู่ที่ตัวมันแม่อย่าไปแบบอย่างเงี้ย